พอดีต้ม <laughs> เห็นแล้วบ่เนี่ยอ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องพอดีได้โอ้ได้เอียนมาต้มพี่น้องเอ้ยหรือว่าปลาไหลพี่น้องเอ้ยต้มเอียนฝีมือน้องเคียงเพิ่นเฮ็ดให้ต้มให้มื้อนี้กะเพิ่นเองบ่กินเอียนหรอกพี่น้องในครอบครัวบัวเงินเนาะสามแม่ลูกน้องเคียงเพิ่นบ่บ่กินต้มเอียนบ่กินเอียนนะพี่น้องอันนี้กะอ่อมปลาเนาะถือตอนแต่เมื่อวานนี่อ่อมปลากะนี่กะอ่อมปลานี่สิจงให้ลูกเนาะเพราะว่าลูกยังไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้ามาพี่น้องกินต้มเอียนมื้อนี้ก็คือน้ำพริกเนาะน้ำพริกกะผักบัวหัวหอมกะโอ้ได้การพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเช้าพี่น้องกล้องหมอโผดบ่อ่ะสิปรับลงซ้ำนี่ <coughs> มามาพี่น้องข้าวเช้าเด้อบ่ได้ออกไปทางใดมื้อนี้นะฝนตกเอี้ยนกับบ่ใหญ่พอดีต้มพี่น้องเอ้ยนี่พอดีต้ม <laughs>
อืม
โอ้เกือบเกือบเกือบ
Ora te pa mat ba.
เกือบลวกน้ำร้อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยพอดีต้มพี่น้องเกือบต้มคนน้ำเนาะอ่ากินข้าวกินข้าวก่อนพี่น้องเกือบเมียลวกน้ำร้อนมื้อนี้โอ้ยตายแล้วอ่ะสดน้ำก่อนมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเกือบผู้ผู้เฮ็ดเกือบถึกน้ำร้อนอืมได้การอยู่อร่อยโอเคแซ่บๆพี่น้องมาคำแรกต้มเอียนเนื้อจะนุ่มเนื้อเอียนแต่ว่าเพิ่นนำบ่กินตั้งแต่เอากันมาแหละเพิ่นบ่กินเอียนหรือว่าบ่กินปลาไหลเนาะบัวเงินก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องผู้หลางคนที่เพิ่นบ่กินเอียนหรือว่าปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบัวเงินนี่บ่เลือกกินได้ก็กินได้เบิดตั้งแต่ยามตอนมาได้ผู้ละสองโตกับน้องชายแบ่งกันบ่าวหุ่นเพิ่นสิได้หลายกว่า คืนนี้ได้เอียนจักตัวเขาได้แบ่งอยู่บ่ข่อยขอเนาะกับปลาอันนั้นเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยสดๆร้อนๆมงออกก่อนอืม
ว่ากูอากูอากูกองติดหัวใส่
เฮ้ย อืม
เยอะ
อืมเพิ่นก็บ่ให้กินได้เพราะว่าเพิ่นอันนั้นไปว่าของอันนี้นะเพราะว่าเพิ่นคลั่มเด้บ่ได้กินเอียน
ภาษาบ้านเราเขาว่าของเรียงอะติ
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อผู้เดียวสองโตกินให้ไม่ยาแต่ตัวต้มปลาคอแน่นะเพิ่น
ทำซ้ำในมุยโปปะโคซองตู่เอียนบ่ให้
ต้มแต่ปลาคอเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่อยู่เฮือน
ก็ติ่ง
อ้าวพ่อเฒ่าบ่ไปเฮ็ดเวียกบ่
อืม
อืม
พอแล้วเด้อ
พอแล้วบ่พอก็ได้นั่งกินนำกัน
เป็นน่าจะ
สิเฮ็ดแนวกินบ่เฮ็ดแนวใดบ่ลองเอียนบ่เจ้าบ่ลองบ่
อืม บ่
มีหลายแท้เนาะพี่น้องของแซ่บบ่กินอยากเห็นวิธีการปรุงแต่งวิธีการต้มเขาไปเบิ่งคลิปในช่องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยช่องสาวลาวไลฟ์สไตล์เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกินมื้อนี้ต้มเอียนให้กินยอมนำเพิ่นบ่กินเอียนมาเออ
เออมันเหล่าเต็มกระตา
จังน้อยเขาสิไปถ่ายคลิปมันถ่ายอยู่หาเนี่ย
ก็บ่แม่นว่าสิขี้เดียดอิหยังดอกแต่แต่บ่เคยกินซื่อๆมีแต่เฮ็ดอาหารให้หมู่กินหั้นได้เจ้าของแม่นบ่กินเนาะบ่แม่นว่าสิอันนั้นขี้เดียดอิหยังดอกแต่เกิดแม่นบ่บ่กินเนาะทุกคน
แต่เกิดมาบ่เคยกินเอียน
เคยเห็นแต่บ่เคยกินพ่อแม่พี่น้องก็กินเบิด
อืมมีแต่เจ้าผู้เดียวโง่บ่กินเอียนอืมมีแต่เพิ่นผู้เดียวบ่กินเอียนเบิดครอบครัวเพิ่นแต่ก่อนนี่เอากับข่อยแหละมีแต่ข่อยผู้เดียวกินเอียน มีแห้งกินต้มเอียน
เดี๋ยวนัวหก
อืม
เขาใส่บุญ
ใส่ได้อยู่
จะใส่บุญมาใส่ปียก
อืม เห็นเพิ่นไปขายมักปีพวนจังได๋สิไปนั่งลิ้นน้ำนำเพิ่นอยู่หั่น อยู่ห้าง
ผักกระเมาเนี่ยดอกไทยผัก
จังแหละ
ตามมือเอแต่ตาเบิ่งไงนะดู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 
มื้อใด
แต่ประสุกกองอีเหนา
มื้อเพิ่นขายสองคนน่ะ
อืม ใช่ ใช่เฮ็ด
บ่าวคุณได้กินต้มงู ได้กินต้มเอียนโอ้เพิ่นก็ได้กินและเอียนเพิ่นเอียนพิเศษเพิ่น หลายโตเติบอ่ะ
ตั้งงานบนทางเบิ่ง
อ้าวมีใช่อีกแล้ว
เลือกนะ
อ้าว คิดว่าเจ้าบ่ทันเอาออกดอก อลี อืม
นายก
อืม มันเข้ากันนะ ตั้งน้ำมันมาใส่กระติกเด้อ พอแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่กินเอียน มานั่งนำซื่อๆว่าครับ คันได้หลายก็มีแต่บ่เงินกินผู้เดียวเอียนนี่ อยู่เรือน มันก็แบ่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ลูกกินอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นคลำกินบ่ได้พี่น้อง อืม สร้างเนี่ยมันคือพายุเข้าแหละพี่น้องเอ้ยมัน มืดครึ้มมืดมืดได้เนี่ย มืดครึ้มเลย โอ้อันนี้ปลาคอเนาะ ต้มถึงเอียนต้มปลาคอต้มร่วมมาสิ ต้มร่วมได้เนี่ย ต้มถึงเอียนต้มปลาคอปด เดี๋ยวบ่กินบ่ปลาคอเฮ้ย เนาะ ช่างบ่กิน
กินโลด
ต้มรวมเนาะ
ตามสบาย
มื้อนี้มื้อนี้รู้สึกมีแห้งหลายอีนางออกมาก่อน ยาวเลย
น่า กูน่าปวดหลังจะโจร
แน่
อืมเห็นตัวไหนน่ะ อืม
ต้มรวมตั้งต้ม ต้มจังเอียนต้มตั้งเนี่ย
เนี่ยนะ
ปลาคอ
ไปปะไตมือด่าบนเสร็จอยู่ มามามา อีนางไปได้อยู่
อืม
เดี๋ยวบอกใกล้หนักเสื้อนางปวดอยู่แต่ไหนอยู่น่าน่ะยาวไอ้น่ะ
อีดันอยู่อีนาง เสียงยื้อ อืม
เน่เน่เน่น่ะ
จักหนึ่งที่อ่ะ
เฮ้ยน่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  เออ บานย่างจ้องจ้องบานเด้
บ่เงินกินจุนี่เด้อพี่น้อง กินหลาย อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบสำนี้เนาะขอขอบใจพี่น้องที่สละเวลาเขามาเบิ่งมาส่งพี่น้องเลยเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเนาะ พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอามาโซ่ให้เบิ่งต้มเอี้ยนฝีมือเมียพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่สุดยอดอร่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย